เปิดมาก็เอาเลย เฮ้ยด่ากันงี้ นี่แหละสาเหตุที่ไม่ค่อยเล่นเซิร์ฟไทย ไหนไปดูหน่อยดิ อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ กำลังด่ากันเลย เฮ้ยเงียบไป จริงอะไร แล้วไอ้ที่เต้นอยู่นั่นคืออะไรมาโปรยตังค์หน้าบ้านเขา แล้วไอ้มูฮ่าฮ่านี่คืออะไร มูฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เรียกไปเลี้ยงวัวเลยโอ้โห อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาด่าอะไรกันผมเข้ามาเขาด่ากันเลย โอ้ Skibidi Toilet Skibidi Toilet ยังมีคนแต่งเหรอไอ้ Titan TV Man อะไรเนี่ย ด่ากันแล้ว ด่ากันแล้วบอกว่าเราควรแยกเซิร์ฟนะเซิร์ฟนี้มัน ค่อนข้างปากแซบนะ F16 มันมีในเกมนี้ด้วยเหรอ มันเอามาจากไหนเขาเติมเหรอ บ้านสมหมา ไม่ใช่สมหมายได้เป็นสมหมาขอเข้าบ้านหน่อยแล้วกัน ตู้เซฟอยู่ไหน <laughs> หวานเจี๊ยบเลย ขออนุญาต จิกเงิน เรียบร้อยไปละ มีย้ายเซิร์ฟกันอีกแล้ว บ้านหลังที่22เปิดร้านพิซซ่า อะไรชอบไหมครับเอวมันดีนะ อิมแพคเลยค่ะเฮ้ยอะไรเขาจีบกันเลย เขาจีบกันเลย เฮ้ย 1x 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 ไหนร้านพิซซ่าเอาปิด ปิด โอ้ไปร้านไหนก็ปิด เจ้าของร้านไม่อยู่ อะไร ลดให้หน่อย30 ปี ลดอีก รอพี่อายุ50ก่อนพี่ยังไม่มีผัวก่อนเหรอ เอ้ย เรื่องผัวเลย ผมว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องย้ายเซิร์ฟไปแล้วแหละ เซิร์ฟนี่มันอะไรกันแต่ละเซิร์ฟที่ผมเจอนี่มันโคตรบรรลัยเลย เฮ้ย เฮ้ย แต่งรถได้ด้วย รถโคตรเฟี้ยวเลย อะไร lightsaber มันเพิ่ม lightsaber มันแต่งได้ขนาดนี้เลย ติดล่มซะด้วย สุดโหด เฮ้ย โคตรโคตรสมดุลเลย รถโคตรสมดุลเลย ไม่ต้องกลัวฝนตกเลยนะ ผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เอาละครับ คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า